เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
เจ้า NISSAN JUKE นะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนห้านะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ซื้อสดไม่เสียแวตนะฮะ คันนี้ได้สีแดงเดิมจากโรงงานเขาเลยนะ เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ เป็น หนึ่งจุดหก วี ตัวท็อปนะครับ รถสวยมากๆนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ เพื่อนๆ ไมล์แท้นะ ไมล์แสน ห้าหมื่นสี่พันกิโลเท่านั้นเอง ราคา สองแสนหกหมื่นแปดพัน นะ มาดูข้างในเขาหน่อยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเคให้ดูข้างในเขาหน่อยนะครับ อืม อ่า ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ภายในสวยมากๆเลยนะฮะ ตัวท็อปเนี่ยจะได้เบาะหนังสีดำได้สีแดงแล้วพวกคอนโซล พวกคอนโซลมือจับต่างๆเขาจะเป็นสีแดงนะฮะ ตัดสีแดงดำตัดแดงนะฮะ ภายในเขาจะเป็นสีดำตัดสีแดงและได้โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆนะน็อตไม่ขยับเลยนะครับ เพื่อนๆซื้อรถที่นี่นะ เพื่อนๆได้แต่รถดีๆนะ รถไม่มีชนนะนะเพื่อนๆรถไม่มีจมน้ำรถไม่มีย้อมแมวรถไม่มีหลอกลวงกันเลยแน่นอนนะครับอ่ะเปิดเปิดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ นี่นะฮะเครื่องมือแม่แรงครบหมดเลยนะครับ เพื่อนๆส่วนยางอะไหล่อยู่ใต้นี้นะเพื่อนๆเคดูแล้วนะ เนี่ยฮะยางอะไหล่อยู่ใต้นี้นะครับ เพื่อนๆครบนะฮะนะครับ เปิดให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆโอ้โหสวยแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยเขาได้ multifunction ด้วยนะครับผมจอจอ แอล ซี ดี สัมผัสได้ Kenwood นะครับ ต่อบลูทูธได้นะฮะ Air Auto นะครับ เป็น Air Auto นะ ภายในเขาจะได้เบาะหนังนะ แล้วก็ตัดกับสีแดงนะฮะ เป็นตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก วี ตัวท็อป ตัวท็อปเขาจะต้องเป็นสีแดงกับดำตัดกันแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าไม่เป็นตัวท็อปมันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะเป็นแดงตัดดำแบบนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วได้ออปชั่นครบๆมาเต็มๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ภายในสวยจัดๆเลยนะครับ เมื่อกี้เคมามาถึงเคให้เด็กทำเก็บภายในนิดเดียวเองนะฮะ ไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะนะครับ ให้เพื่อนๆดูความเดิมของเขานะฮะ ความสวยงามของเขานะครับ สวยไม่แพ้คันสีขาวที่ออกไปเลยนะครับนะครับ เจ้าของเดิมนี่ใส่โช้คค้ำค้ำค้ำห้องเครื่องมาให้ด้วยนะฮะนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูน็อตฝากระโปรงหน่อยครับ นี่น็อตไม่ขยับเลยนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สีแดงเดิมจากโรงงานเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ทำสีมาใหม่นะ เป็นสีเดิมของเขาเลยนะครับ เพื่อนๆรถสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห น่าใช้มากๆเลยเพื่อนๆ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ดูไฟเลี้ยวเขาดิ ไฟเลี้ยวเขายังออกแบบโคตรเท่เลย ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวออกออก ไฟเลี้ยวออกแบบมาอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นกลมๆนะฮะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับครบๆเลยนะฮะเป็นตัวท็อปนะครับเพื่อนๆนะครับ ผ่อนนะเพื่อนๆผ่อนสี่ปีผ่อนอยู่ที่ หกพันหกร้อย เองนะครับผ่อนที่ห้า ห้าปีผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับผ่อนหกปีอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มีเงิน หมื่นสองพัน มาออกรถกับเคได้เลยนะครับเดี๋ยวเคจัดไฟแนนซ์ให้นะฮะนะครับคู่มือนะฮะคู่มือคู่คู่มือคู่มือ คู่มือ book service กุญแจสำรองครบเลยนะเพื่อนๆนะมีเล่มทะเบียนโอนได้เอกสารครบชุดโอนครบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัยแค่นี้ยังไม่พอนะฮะเรายังมีนี่นะครับให้เพื่อนๆได้มั่นใจเชื่อใจปลอดภัยขึ้นไปอีกนะฮะใบนี้นะฮะใบรับประกันการซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะเพื่อนๆเจอที่เคพูดมาเอามาคืนเลยนะฮะและเคแนะนำเลยนะครับเจ้า Nissan Juke นะฮะนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด NISSAN JUKE หนึ่งจุดหก V เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะราคา สองแสนหกหมื่นแปดพัน นะครับซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนนะฮะผ่อนผ่อนสี่ปีอยู่ที่ หกพันหกร้อย ผ่อนห้าปีอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ผ่อนหกปีอยู่ สี่พันแปดร้อย ผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มีเงินเดือน หมื่นสองพัน มาออกได้เลยคันนี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะขอบคุณครับที่เชื่อใจขอบคุณที่ไว้ใจนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ